โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโจนะครับแล้วก็มีคนนะครับขอเข้ามาว่าพี่ครับสุ่มลูกแก้วให้ดูหน่อยว่าลูกแก้วเซิร์ฟนี้ได้ยากหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็โอเคเราไปดูกันลูกแก้วนะครับผมจะซื้อลูกแก้วประมาณ อย่างละ3ลูกนะครับเพราะว่าซื้อได้ต่อวันเนี่ย3ลูกนะครับเท่ากับเซิร์ฟอื่นเลยนะครับผมแต่เพชรเนี่ยเขาค่อนข้างแจกให้เราเยอะนะครับก็คืออย่าไปเสียดายนะครับผมไม่เล่นยังไม่เล่น โอเค กดไปเลยครับกดไปซื้อรัวๆครับเฮ้ยผมซื้อไม่ได้ว่ะ โอเคช่างมันครับตอนนี้ ค้างค่อนข้าง lag เซิร์ฟตอนนี้ค่อนข้าง lag เลย <laughs> นะครับผม โอเคตอนนี้ผมมีลูกแก้วอยู่46ลูกเป็นลูกแก้วทองนะผมจะสุ่มลูกแก้วทองให้ดูกันละกัน ส่วนลูกแก้วธรรมดามีอยู่29ลูกนะครับ มีอยู่29ลูกเดี๋ยวขอลองซื้ออีกทีดีวะ ไม่งั้นมันจะเสียสิทธิ์ไปไงเพราะว่ามันจะซื้อไม่ได้เว้ยทุกคนเนี่ยเห็นปะ ซื้อไม่ได้แล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมจะสุ่ม สีทองก็แล้วกันเพราะว่าสีทองผมอยากได้พิซซี่ร่างนี้นะครับพิซซี่ร่างนี้พิซซี่เซิร์ฟเนี้ยค่อนข้างโกงนะครับผม โกงมากๆโอเค สุ่มเลยนะครับผม กดตรงนี้ครับเป็นสูตร ปึ๊บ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 ถ้าไม่มีสีทองก็คือเราเกลืออันนี้คือเกลือครับ เหมือนเซิร์ฟธรรมดาไหมก็ไม่เหมือนนะครับเพราะว่าเรามีเห็นไหมเนี่ยคือเราสุ่มไป5ลูกใช่ไหม5ลูกนะครับก็คือตอนนี้ผมได้มา600เพชรนะครับก็คือ1ลูกเนี่ย1ลูกต่อ100ใช่ไหมตอนนี้ผมอะเหมือนได้กำไรมา100นะครับ อ่ะประมาณนั้นนะครับ แต่ไม่ไปเสียเวลาตรงที่เราต้องไปซื้อวันต่อวันเนี่ยวันละ3ลูกเห็นไหมผมได้พิซซี่เห็นไหม2ที10ลูกนะครับได้ค่อนข้างง่ายมากๆ ผมบอกเลยว่าได้ง่ายมากๆนะครับ สำหรับเซิร์ฟนี้นะครับค่อนข้างง่ายแล้วบอกเลยว่าตัวเก่าๆค่อนข้างโกงนะครับเซิร์ฟนี้ค่อนข้างโกงเลย นะครับผม โอเค อยากลองดูอันนี้ปะ อันนี้ผมไม่อยากได้เลยวะถ้าอยากได้จริงๆก็คือ Butterfly บอกเลยว่าอยากได้ Butterfly งั้นเอาเลย ที่จริงเนี่ยผมรอมันรีเซิร์ฟ ไม่ใช่รอรีเซิร์ฟรอมันอัปเดตมันจะเปลี่ยนอันนี้ใหม่นะครับคือผมไม่ได้ไง ก็ค่อนข้างได้กำไรมาไปต่อ อุ้ยได้กำไรนะนี่ 1,800 เลยนะถือว่าเยอะอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเยอะอยู่นะ อันนี้ผมเสียไปประมาณ10ลูกแหละ10ลูกแหละนี่ประมาณ15ลูกแหละ15ลูกแหละเริ่มไม่ดีแล้วตอนนี้เริ่มไม่ดีแล้ว เริ่มไม่ดีแล้วเริ่มไม่ดีแล้วตอนเนี้ย ขอเป็น Butterfly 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 ได้ไหม เหลือ4ลูกสุดท้ายครับตอนนี้ จาก29ลูกก็ดูเอาก็แล้วกันตอนนี้ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยเหลือ4ลูกสุดท้าย29ลูก โอเคไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยนี่ครับมาแล้วหนึ่งมาแล้วครับ บอกเลยว่าน่าจะเป็นโอ้ยอยากได้ Butterfly โอเคก็ ดูเอากันนะครับ29ลูกได้1 skin แล้วแต่ดวงด้วยอีกอย่างดวงหนึ่งดวงผมก็ไม่ค่อยดีนะผมพูดเลย ผมเป็นคนหนึ่งอะที่ดวงไม่ค่อยดีไม่ว่าจะเป็น สุ่ม skin หรืออะไรอย่างเงี้ยคือผมได้ค่อนข้างยากนะครับไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟไหนก็เถอะ ผมได้ยากเฮ้ย Butterfly โอ้โห 3,000 เพชรโอ้ยกูคิดว่า Butterfly โอ้ย ก็ถือว่าคุ้มไหมคุ้มอยู่ คุ้มอยู่ครับที่ได้เพชรมาเห็นไหมเพชรคือของ rare สุดไอ้พวกนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนไม่ค่อย rare เท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่นะแต่ก็ได้อยู่ โอเคก็ มีอยู่ประมาณแค่นี้นะครับผมสำหรับการสุ่ม skin ก็ได้ค่อนข้าง ไม่ยากและก็ไม่ง่ายนะครับส่วนลูกแก้วเนี่ยเราสามารถซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่าซื้อได้ วันหนึ่งซื้อได้3ลูกนะครับส่วนเพื่อ skin นะครับผมเคยบอกหลายคลิปมากๆแล้วนะครับ skin ก็จะแอบมาขายในนี้นะครับเพื่อ skin ใหม่ เพื่อ skin ใหม่จะแอบมาขายในนี้ นะครับอุ้ยคิดว่าไอรีมาขาย ประมาณนี้นะครับนี่มันจะแอบมาขายสุดอยู่แค่ตรงเนี้ยเนี่ยหาดูเอานะครับ มันจะขายถูกมากๆนะครับผม คือ <laughs> ประเด็นคือมันเริ่มตอนไหนอ่ะ อย่าบอกว่าเพื่อนผมตาย ไม่มีใครตายเว้ย คือบนก็ไปแย่งกันนะ รู้สึกว่าเอลสูนี่น่าจะ เฮ้ยธรรมดาที่ไหนเอลสูธรรมดาที่ไหนเวล2แล้วไงเวล2แล้วไงเดินเลยกูเดินใส่แล้วกูเดินใส่แล้วกูเดินใส่แล้วกูเดินใส่มาย้อนเทพเทพแล้วไงเทพแล้วไงเทพเทพ skin สวยอ่ะ <laughs> skin เทพยอนอันเนี้ย skin เนี้ยคือมันต้องสุ่มกล่องเอานะ ถ้าเกิดไม่สุ่มเนี่ยมันก็จะไม่ได้เว้ย มันจะไม่เปิดมาขายแล้วคือ skin นี่เป็น skin rare มาก นะครับสำหรับเทพยอนตัวเมื่อกี้นะ skin rare แค่ไหนก็ถ้าเกิดแบบ ไม่ พูดว่าไงดี ไม่มี VPN เล่นเซิร์ฟนี้ก็เท่านั้นนะครับผมพูดเลยว่าเท่านั้นเลย True Damage เฮ้ย True Damage เอาเทพก่อนเอาเทพก่อนเอาเทพก่อนกูไปนู่นไปนู่นไปนู่น ปาบ ปาบปาบโป๊ะเป๊ะปะโป๊ะโอ้โห เนี่ยสนิทล่างนิดล่างไต่แรงนะ เรียบร้อย ล่างนี่เป็นล่างไต่แรงเหมือนเซิร์ฟไทยเลยนะครับเป็นล่างไต่ rank Gold นะครับผมถ้าผ่าน rank Gold ขึ้นไปเนี่ยก็จะอันนี้เลยก็จะได้ skin นั้นโอ้โหแล้วมาไม่หยุดและมาไม่หยุดและมาไม่หยุดและมาไม่หยุด และมาไม่หยุดและมาไม่หยุด มาไม่หยุด มาไม่หยุด เกมไวเกมไว มาไม่หยุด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  ไม่มีเฮเลนวะ ไม่มีเฮเลนอะ เอ้ย ไม่มีเฮเลนทำอะไรไม่ได้นะ เอ้ย ไปก่อนไอ้เหี้ย มันต้องมีเฮเลนเว้ยมันไม่มีเฮเลนทำอะไรไม่ได้เลย ดูมีคนปิง <laughs> วิ่งสวนกันมันปิงไว้ <laughs> ดูดิเทพยอนวิ่งสวนเลยเมื่อกี้นะดูเทพยอนเทพยอนจึ๊กจึ๊กจึ๊กปิงจัด <laughs> ดูปิงดูปิง <laughs> ไอ้เหี้ยนี่ก็คงขำมาดูแล้วอ่ะดูดิจึ๊กจึ๊กจึ๊ก <laughs> ไอ้เหี้ย ผมบอกแล้วว่าถ้าเกิดจะเล่นเซิร์ฟเนี้ยมันต้องมี VPN เว้ยในการช่วยเล่นนะครับ VPN เนี่ยถ้าเกิด VPN อ่ะปิงมันจะเสถียรแบบเนี้ยเห็นปะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูโคตรฮาเลยสัตว์ดึกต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 ึกเอ้าไอ้เหี้ยใครวะเอ้า ยิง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  พวกผมทำดูดเลือดเลยดีกว่าทำดูดเลือดปุ๊บแล้วก็ยืนแบบยาวๆเลยเนาะ ทำดูดเลือดแบบถึกๆเนี่ยผมบอกเลยว่าพวกเนี้ยปิงนะครับ 100% ปิง เทพยอน เทพยอนเทพยอน เป็นเทพ เป็นเทพแต่ไม่รู้จักใช้ VPN โอ้ย เป็นเทพอุ้ยโอ้โหเทพนี่ก็เทพนี่ก็เทพ เอลสุเอลสุ เป็นเทพแต่ไม่รู้จักใช้ VPN จบเลยครับจบไวเลย นี่ผ่านมา4 นาที5 นาทีจบเลยเหรอ5 นาทีเลยก็ได้ เกมไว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 ขอไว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 อุ้ยไอ้เหี้ยโดนยก อย่า รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ เลือดผมหมดแล้วนะ แต่ผมไม่ตายมันเป็นบั๊กก็วะ